วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ให้ปลอดภัย เมื่อชมคลิปนี้แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และเป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ให้เดายากและมีความปลอดภัยนะครับ การตั้งรหัสผ่าน Facebook ให้ปลอดภัย มีความจำเป็นและสำคัญมากกับการรักษาข้อมูลของเรา เพราะใน Facebook เรานั้นบางคนอาจจะบันทึกข้อมูลส่วนตัวไว้ และก็ยังปลอดภัยสำหรับเพื่อนใน Facebook ของเราด้วย ที่หลายครั้งเราจะเห็นข่าวว่ามีคนแฮ็กเฟซและนำเฟซของเราไปหลอกขายของ ไปยืมเงินเพื่อนในเฟซของเราบ้าง ซึ่งเราไม่รู้เรื่องเลย และทำความเสียหายให้แก่เรา ไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ กดเข้าไปแอป Facebook ไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบน เลื่อนลงมา กดเข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดการตั้งค่า กดไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย กดไปที่ตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณ หน้านี้ Facebook จะแจ้งว่าเราตั้งค่าความปลอดภัยดีแล้วหรือยัง จะมี สาม ส่วนในการตั้งค่า หากส่วนไหนตั้งค่ายังไม่เรียบร้อย หรือตั้งค่ายังไม่ดี จะมีเครื่องหมายแจ้งเตือนขึ้นมา และหากส่วนไหนที่ตั้งค่าดีแล้ว จะแสดงเครื่องหมายถูกสีเขียวขึ้นมา และหากตั้งค่าหมดทั้งสามส่วนแล้ว ก็จะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวขึ้นมาทั้งหมด แสดงว่าเฟซเราปลอดภัยดี และเราจะเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ให้กดไปที่รหัสผ่านของคุณเดายากดี กดเปลี่ยนรหัสผ่าน ช่องแรกให้ใส่รหัสผ่านปัจจุบัน หากใครจำรหัสผ่านไม่ได้ ให้ไปที่ลืมรหัสผ่าน สามารถเข้าไปดูการแก้ไขการลืมรหัสผ่านได้ที่คลิปลืมรหัสผ่านนะครับ เมื่อใส่รหัสผ่านปัจจุบันแล้ว ช่องที่สองกับช่องที่สามให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ โดยใส่รหัสผ่านให้เหมือนกันทั้งสองช่องนะครับ กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง การตั้งรหัสผ่านในส่วนนี้จะเป็นการเช็คค่าความปลอดภัยของ Facebook ของเราด้วย และช่องทางหลักของการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook คือ เมื่อเข้ามาหน้ารหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยแล้ว เลื่อนลงไปที่การเข้าสู่ระบบ กดไปที่เปลี่ยนรหัสผ่าน และก็ใส่รหัสตามวิธีการแรกได้เลย ใครไม่รู้จะเลือกใช้รหัสผ่านแบบไหน ให้ไปอ่านที่เคล็ดลับเกี่ยวกับรหัสผ่านนะครับ และการตั้งค่ารหัสผ่านที่ผมจะแนะนำคือ หนึ่ง รหัสผ่านต้องมี แปด ตัวขึ้นไป ไม่ใช้คำหรือข้อความที่ตรงกับชื่อและชื่อเฟซของตนเอง สอง ต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวเล็กใหญ่ ตัวเลข และสัญลักษณ์ผสมกัน สาม ไม่ใช้สัญลักษณ์พิเศษ เช่น ดอกจัน สแลช สี่ ไม่ใช้รหัสผ่านร่วมกับการเข้าระบบอื่นๆ ส่วนผมตั้งรหัสผ่าน Facebook ตัวเอง สิบหก ตัวไปเลยครับ ใครจะมาแฮกต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เท่านี้ Facebook ของเราก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นแล้ว และจะให้ปลอดภัยที่สุดคือต้องตั้งค่าให้ครบทั้งสามหัวข้อของการรักษาความปลอดภัย หากมีข้อสงสัยหรือซักถาม สามารถฝากข้อความไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ